ตอนนี้ข่าวที่กำลังมา
อืม
แล้วมีกระแสคนพูดถึงเยอะก็คือเรื่องของคุณฟลุคเดอะสตาร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเขากับคุณไอซ์ศรัณยูและตอนนี้เราอยู่ในสายแล้วกับฟลุคครับสวัสดีครับฟลุค
ชาชาดีด้า
จ้าจ้าจ้าดีด้า
ชาชาชาดีด้า
จ้าดีด้าจ้าจ้าจ้าดีด้า อะไรอะพี่ สวัสดีฟลุคครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ฮะ
พอดีมางานที่ Exact นะครับสนิป2
งานอะไรจ๊ะ
มาถ่ายรายการฮัลโหลวันหยุดครับ
อ๋อ
อ๋อฮัลโหลวันหยุดฮัลโหลวันหยุดอ่ะทักทายแฟนๆแฉแต่เช้าหน่อยครับฟลุคทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ขอบคุณนะฟลุก
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ EFM ทุกคนครับ สวัสดีพี่นุ้ยพี่ปอนะพี่นุ้ยเจอกันบ่อยครับเนี่ย
ครับ
ทุกข่าวเลย
ตรงนั้น
เขาพูดถึงเราแย่ๆตลอดแหละฟลุก
ใช่
พี่ปอ ฟลุคอย่าไปเชื่อฟลุคอย่าไปเชื่อที่สนับสนุนฟลุคตลอด
ฟลุกเอางี้ดีกว่านี่ถือเป็นโอกาสแล้วที่ฟลุกจะได้พูดความจริงที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของฟลุก
ครับ
เรื่องของคุณไอซ์ศรัณยูเป็นไงคบหาดูใจกันจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนขออันดับแรกก่อนโมโหไหมกับข่าวนี้เขาบอกโมโหมาก
อ่ะ
โอ้ยไปอ่านแล้วมันน่าเกลียดมากอะ ฟุกก็ไม่รู้ว่ามีการศึกษากันหรือเปล่านะคน
โอ
โอ้
้
นั่น
แกเรียนจบที่ไหนมา แกเรียนจบเปล่า
ทำไมเขาพูดถึงคนอื่นไม่ได้พูดถึงเราว่าทำไมต้องมาถามเรามีการศึกษา ตอบข้อคำถามพี่ปอเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ครับ
ถามว่า
ทำไมถึงมีข่าวคุณไอซ์ศรัณยูเราคบหาดูใจคุณไอซ์ศรัณยูจริงหรือเปล่าครับฟลุก
ไม่จริงครับผม
ทำไมต้องเป็นคุณไอซ์ศรัณยูล่ะทำไมไม่เป็นคนอื่น
ก็ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเล่นข่าวที่ออฟกับฟุกไปแล้วมั้ง
เอาไหนฮะ
ออฟปองศักดิ์
ออฟปองศักดิ์ไง
ปองศักดิ์นะ
อย่าสีนะฮะศักดิ์นะครับพี่ออฟปองศักดิ์อย่าปองสี ปองศักดิ์นะพี่ปอให้เกียรติศิลปินเรานิดนึง
อย่างนี้ดีกว่าคือการที่นักข่าวจะเอาเรื่องนี้ออกมาพูดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานนิดนึงหรือไม่ก็ต้องมีภาพหลุดออกมาบ้าง
ครับ ครับ
เรา
ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่า
ไม่เคยเจอตัวจริงเลยฮะ
ไม่เคยจะเคยคุยโทรศัพท์ด้วยกันไหมครับฟลุก
เคยคุยตอนที่มีข่าวแล้วครับ
อ๋อคุยกันว่า
คุยว่าคือตอนแรก
เขาโทรมาเหรอ
ไม่ครับไม่ครับ คือฟุกก็ขอเบอร์ คือตอนแรกอะ
อืม
ที่มันมีข่าวเนี้ยครับ คือพี่ไอซ์เขาเข้ามาบอกในห้องรวมที่เราแชทแบล็คเบอร์รี่กันบีบีกันนะฮะ
อืม
ครับ
ในกลุ
อืม่
มของNew Generation ก็ที่ จะมีหมอโอ๊คมีชิน มีน้องแก้ม
ศิลปินของแกรมมี่ทั้งหมด
ใช่ครับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
พวกเรา ก็คุยกันแล้วก็พอดีว่ามีวันหนึ่งพี่ไอซ์มีคอนเสิร์ต สักที่หนึ่งเนี่ยครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็เหมือนชวนๆกันในห้องว่าจะมีใครไปดูบ้าง เพราะทุกที่เราก็จะแบบมีนัดไปเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยฟุกยังไม่เคยไปกับพวกเขาเลย
ครับ
ครับผม
ครับผม แล้วทีนี้ก็คือมีวันหนึ่งมีคอนเสิร์ต ฟลุคก็เลยชวนกับเพื่อนๆในห้องนั้นนะฮะคุยในห้องรวมว่าจะไปดูอะไรกันเงี้ยแต่พอตอนหลังพี่ไอเขาก็มา confirm ว่าสถานที่นั้นน่ะ มันเป็นที่ที่มีโคโยตี้เขาก็เลยไม่อยากให้แบบว่าน้องๆไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพที่แบบแย่ๆออกมาเลยครับ
อ๋อ
ครับเคยคุยกันแค่นั้นเองฮะซึ่งคุยกันในห้องรวมผ่านแบบว่าหลายคนนะฮะหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ อะไรเงี้ยฮะ
คือฟลุคนี้พี่เข้าใจฟลุคเลยนะถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่เกย์ไม่ได้เป็นเก้งกวางแล้วคนมาหาว่าเราเป็นเก้งกวางเนี่ยแต่พี่อยากถามฟลุคอย่างหนึ่งว่าทำไมเหรอฟลุค คือคนจะมีข่าวกันมากมายเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่เราคิดว่าทำไมคนถึง
ต้องจับโฟกัสเราตรงนี้ทั้งคุณโออนุชิตคุณอ้อปองศักดิ์คุณไอซ์ศรัณยูโอ้เตาออ่างหมดเลยคุณพี่
โชคดีไม่มีอุ๊บวิริยะ
ถ้าอุปริยาก็พูดได้คำเดียวว่าพัง พัง
ทำไมอ่ะฟลุค
นะฮะมันอาจจะเป็น ด้วยบุคลิกหรือว่าหน้าตาหรือว่า
จริงนะหน้าเขาหวานนะ
มาเจอบทละครในเรื่องพวกนี้ก็รักเธออีกอะไรเงี้ยฮะแล้วก็รวมถึง ป้าฟุกฮะคุณพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงฟุกมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันหลายอย่างมันรวมๆกันมั้งฮะ
เข้าใจนะคือผมเจอเขาเป็นคนน้องเขาเป็นคนน่ารักนะ
ครับ ใช่
ฉะนั้นคำถามต่อไปนี้ผมจะไม่ถามน้องเขา
ทำไมอ่ะ
มีคุณผู้ฟังส่ง SMS มาบอกว่า รุกหรือว่ารับ
ไอ้ตายแล้วพี่จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ผมจะไม่ถามไง
พี่จะบ้าเหรอ ไอ้ตาย
ส่งมาอย่างเงี้ยผมให้เกียรติน้องครับผมจะไม่ถาม
พี่จะบ้าเหรอ พี่จะบ้าเหรอ
แกเข้าใจ แกเข้าใจไหมฉะนั้นผมไม่
ปุ๊กนะล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะ
ครับครับ
อุ้ยล้อเล่นแหละคุณผู้ฟังส่งมาฉันก็ถามไปตามนี้แต่ฉันจะไม่ถามฟลุคไม่ต้องตอบนะฟลุค
ฮะ
ครับ
ไม่ต้องตอบ น้องก็น่ารัก
แล้วตอนนี้ทำอะไรตอนนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน
อยู่ชั้น22 ครับ
อ๋อยังอยู่ตึกใช่ไหมฮะมีใครทำอะไรบ้างวันนี้มีศิลปินคนไหนไปบ้างฮะ
วันนี้มีพี่รุจนะครับมีดิวมีวิดีโอนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยอย่างซิงเกิลเมื่อสักครู่นี้ของแก้มที่เปิดไปฮะอยู่ในอัลบั้มเดียวกันก็คือ
ฮะ
Voice of Love
Voice of Love
ครับตอนนี้ก็จะมีซิงเกิลของฟลุคด้วยมีดิวมีแกลนมีวิดีโอนะครับ มีหลายคนเลยฮะ
ฮะอ๋อมีฟลุคด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเพลงปล่อยเมื่อไหร่
น่าจะปล่อยหลังๆนะครับ
โอเค
ครับผมอีกเดือนหนึ่งเลย
ตอนนี้ฟังของรุทของแก้มไปก่อน
ครับผม
ใช่ไหมฮะมีน้องแกรนด้วยมีดิวด้วย
ครับผม
เห็นเขาบอกจะมีแถลงข่าวอะไรเปิดอัลบั้มอะไรหรือเปล่าฮะ
วันที่23ครับน่าจะเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
23 Central World
ครับผม
ครับ
นอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมครับน้องฟลุคครับ
นอกจากนั้นไม่มีครับเมื่อวานนี้อ๋อมีฝาก
มีข่าว มีข่าว
ข่าวอะไรอีกฮะ
ฮะ
ไม่ก็ข่าวนี้แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟลุคพี่เป็นกำลังใจให้ฟลุคเสมอ
มีแต่ข่าว ป่วยหรือเปล่าตอนนี้ป่วยอยู่หรือเปล่า
พอดีมันเช้าครับ
อ๋อเช้าไป
อ๋อ
อะไรอะ
พี่เขาบอกว่าที่พารากอนนะครับวันที่ 23 ครับสำหรับ
อ๋อพารากอน
Voice of Love
23 แฟนๆนะฮะของฟลุคก็ไปได้กันที่พารากอนวันนั้นเปิดอัลบั้มใหม่นะฮะ
อืม
Voice of Love
ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
แสนเก๋ตรงนั้นวันนี้ขอบคุณฟลุคนะครับที่คุยกับเรา
ขอบคุณพี่นุ้ยมากครับ
ขอบคุณครับขอบ
การทิ้งหางเสียงตะเกีย ดูมีอะไรขอใหม่อีกทีได้ไหมฮะขอบคุณฟลุคมากนะครับ
ขอบคุณพี่นุ้ยพี่ปอมากครับ
อ่า ตามข่าวนะตามข่าวตามข่าวมีอะไรก็ถามมาตามข่าวเออ
เดี๋ยวเจอกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับฟลุค
ครับสวัสดี
ครับ
นะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคร
คัรับผม
บ เห็นไหมแฟนๆเรียกร้องแล้วก็จัดให้ อะไรอ่ะ
พวกนี้บางทีก็นะฉันก็ไม่เข้าใจเนี่ยมีส่งอะไรมาเนี่ย
อะไรอีกอ่ะ
อย่าให้พูดเลย เขาบอกว่าเขามาทวงตามสิทธิ์บอกทำงานอยู่บริษัททัวร์
ว่าแต่เราจะพลาดเหรอ
ไม่เขาส่งมานี่ไง
ฮะ
ทวงตามสิทธิ์
เกี่ยวอะไรนะ อ่ะถูกหวยรวย50 ล้านนะพี่หนุ่มร้านปะยางเฮงนะฮะ
อ่า